โอ้ยดีใจมากเลยอ่ะ
ขอบคุณนะดีใจแค่ไหนทำมือดีทำมือหน่อยใหญ่แค่ไหน
ทำยังไงดีอ่ะทำ
ทำมือใหญ่แค่ไหน
อย่างนี้เลยเหรอ
ตอนบอกทำอย่างนี้
มึงแล้วพี่ทองอย่างเงี้ย ดีจะเท่านี้ดีจะเท่านี้ครับ
เดี๋ยวนะนี่อยู่บนรถเหรอขับรถอยู่เหรอ
คืออย่างนี้ครับพี่ กลับมาจากต่างจังหวัด
อ่า
แล้วก็คือแบบรีบกุลีกุจอคือแบบฉันต้องถึงบ้านก่อนแล้วมาถึงที่จอดรถพอดีโทรมาอ่ะโอเคได้เลยครับก็คุยเลยไ
ขอโทษทีนะ
ต่างจังหวัด
ด้
เออไปที่ไหนมา
คือไปที่ไหนมา
เท็กซัส
ไประยองมาครับ
เอ้าไม่ได้อยู่เท็กซัสเหรอตอนนี้
ผมกลับมาได้3 ปีกว่าแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อแล้วตอนนั้นไปทำอะไรอยู่ที่เท็กซัส
ผมไป โตที่เท็กซัสกับที่เม็กซิโกครับ
ไปตั้งแต่กี่ขวบจ๊ะ
ม.2อะครับ
ม.2
เท็กซัสเป็นไงบ้างอ่ะที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
เออที่นู้นเป็นยังไง
ชีวิตก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าพี่ๆเนี่ยชอบสไตล์คาวบอยนะแนะนำมากเลย
อ๋อเหรอมันอยู่ทางใต้ปะ
อ๋อไม่เคยไปเท็กซัสเคยแต่ไปแท็กซี่อ่ะ
อ๋อ
อยากไปมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ
มึงม.2ก็ยังไม่คิดจะไปเลย
เด็กมากเลยนะม.2เด็กมากยังกระโดดยางอยู่เลยอ่ะทำไมตัดสินใจไปเมืองนอกอ่ะ
เราจะไปเท็กซัสตอนม.2
ได้ยังเล่นม้าขาลี่อยู่เลยอะ
เลยนะ
มาขาลี
ม้าขาลี่กระต่ายขาเดียวอะ
มาขาเรียกแม่ภาษาไหนอ่ะ
อะไรคะเดียวอะไรคะเดียว
ไปตั้งแต่ม.2อย่างเงี้ยไปแล้วเราอะไรแบบที่รู้สึกแบบว้าวๆหรือแปลกใหม่อะไรบ้างไหมอ่ะ
ทุกอย่างเลยมันเขาไม่รู้จักเขานึกว่าประเทศไทยอ่ะเป็นเกาะเหรอบอกไม่ใช่คุณสมควรที่ไปเรียน geography มาใหม่นะ
Oh my god Oh my god ไม่น่าอยู่ในเท็กซัสได้อย่างเงี้ยอ่ะ
โอ้ยแล้วอยู่ที่นั่นตั้งหลายปีอ่ะมันก็ต้องมีแฟนบ้างป่ะ
โอ้พี่เจนนี่อย่าให้พูดถึงเลยช้ำใจ
ใช
โอ้ยทำไมอ่
่
มันยังไงล่ะ
ะ
มันเป็นเหตุผลหนึ่งอ่ะพี่ที่กลับมาเมืองไทย
โอ้
หนึ่งในเหตุผลเออ
ย
คนมาอยู่เมืองนอกเราชอบกลับมาเพราะแบบนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
กลับมามีใครดามใจหรือยัง
เออมีหรือยังมีหรือยัง3 ปีแล้วต้องมีไหม
บอกว่ามี
อ้ายมีแล้วดีใจด้วย
เก่งมากเก่งมาก
บอกพี่เจนนี่จะชอบมากเลยมีหมูเด็กเป็นคนใต้นี้
โอ้ยจริงเหรอ
อ๋อ
บูเด็กมันรอยไหม
โรยนี่โรยชัด
พี่บิวพี่นิว
เห็นไหม
รับให้หน่อยเขาจะมา
ช่วยยืนยันกับแฟนรายการหน่อยสิว่าคนใต้มันหรอยมาก
คนใต้นี่โรยแรงนะพี่น้องเออ
เออ
ใครอยากหรอยต้องมีแฟนเป็นคนใต้นะ
มัน
มันแล้ว
ชอบมากอยู่อเมริกา
มันแล้ว
นี่พี่ผมมาทำงานใกล้ๆตึกพี่เลยนะจะบอกให้
ทำที่ไหน
เหรอทำงานตรงไหน
ตอนเคยเห็นที่พี่ก๊อตจี้อ่ะเดินเดินอยู่ตรงตลาดมสว
ไปคนเดียว
ใช่ไปซื้อของ
ใครคนชอบเห็นกูเดินคนเดียวเนาะหาว่ากูไม่มีเพื่อนอีก
กิน โรงเรียนข้างๆอ่ะ
อ่า
อ๋อสอนอยู่เป็นครูอยู่มสวเหรอ
มสว
อ๋อสาธิตมสว
อ่า
ใช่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 
สอนวิชาอะไรอ่ะภาษา
ภาษาสเปนครับ
โอ
เออกำลังจะถามเลยว่าอยู่เม็กซิโกอยู่ตรงใต้นั้นน่ะ
้
ได้สเปนไหม
รู้สเปน
ผมมาไปเรียน จะไปเรียนภาษาอังกฤษตอนแรกตอนนั้นอะแต่ว่าภาษาที่สองที่ได้เรียนนะก็คือภาษาสเปนนี่แหละเพราะว่ากลับอยู่ในบ้านน่ะมันต้องพูดภาษาสเปนไงพี่
กับโค้ชใช่ไหม
อ๋อ
ใช่เขาบังคับให้เอาเดี๋ยวก่อนภาษาอังกฤษยังไม่ได้เลยมึงจะให้กูเรียนภาษาสเปน
อืม
เออกัน
สเปนอ่ะทักทายคือ Hola ใช่ปะ
Hola
Hola แล้วมึงเพื่อนกูเคยมีเพื่อนศิลปากร
อ่า
อืม
ที่รู้จักกันแล้วก็เรามีเพื่อนเก่าอ่ะเรียนสเปนจุฬา
อ่า
แล้วคือมาหาที่มหาลัยแล้วนี่ก็แนะนำบอกว่าเมือง
อ่า อ่า
อ่า
ชื่อเบสเบสนี่เพื่อนกูชื่อหนู
เออ อ่า
อ่า
เรียนสเปนอยู่จุฬา
อ่า
อ่า
อีเบสวู้ด้วยความที่เรียนสเปนเหรออยากโช
อ่าอ่า
อยากจะ
ว์ทักทาย
อ่า
อ่า
อีเบสก็แบบรีบหันไปบอกเลย
อ่า
อาโลอาโล
อ่า
อีเบสบอกอาโลอีหนูบอกมึง Hola
Hola hola
อ๋อเขาอยากตลกเปล่าอยากเป็น feel ตลก
รบกวนมาเรียนใหม่กับคุณครูทางนี้เป็น
นี่ให้พี่ก๊อฟไปเรียนอีกจะได้เป็นคงแก่เรียง
ชั่ว
คน
ขอบคุณนะที่ดูเทยเที่ยวไทยมาตั้งแต่อยู่ที่นู่นกลับมาอยู่นี่ก็ฝากดูกันต่อนะ
เคนะ
ครับขอบคุณมากครับ
ได้
โอเค
ขอบคุณมากนะค
ขอบคุณที่มาคุยกันน
ขอบคุณค่
ะ
ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
Adiós.
สวัสดีค่ะ
ขอโทษที่ให้จอดรถนะ
เทยเที่ยวไทย